ตึง
จริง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 
อ้าว ถ่ายให้ได้เนี่ย
ยิ้ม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 
อ้าวอ้าวอ้าวสกาย
ไปเฮียนไปเปียกกันนะ
กาย
ต้องขายบ่
กาย
กูจะไปเฮียนนี่ไผ
ยิ้ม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  ทางพี่ทางพี่
ไปเยี่ยมบักกอด ถ้ามอมอันนั้นไปนี่
เอาลูกอ่ะจับเอา จับเอา
เฮียนก็เสีย
ตะกี้ก็เฮ็ดเองเสียบอยู่
เอ้า ไปอยู่
บ่กิน
เดี๋ยวกูจะโทรบอกมัน
กายครับ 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 กำลัง เดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวก็ให้ กาย กาย กายเอ้ย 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 กายเอ้ยเห็นผู้สาวแล้วบ่ เห็นผู้สาวแล้วบ่นั่นน่ะอยู่ทางหลังนั่นน่ะเห็นบ่ลูกเห็นบ่ เอ๊ะเห็นอยู่บ่
เออแม่ล่ะ
เห็นอยู่บ่ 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 เออเห็นเช้าแล้วแม่นบ่น่ะ หิวอยู่บ่นมน่ะหิวอยู่บ่ครับ